สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทัวร์ลง เอ๋ อัจฉรา เอ๋ อัจฉราเจอทัวร์ลงยับ หลังให้กำลังใจกาโตะ ลั่น ผู้หญิงผิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีเกิดเป็นข่าวร้อนแรงในโลกออนไลน์ เมื่อมีคลิปเสียงพระกับสีกาหลุดออกมา ตอนแรกอดีตพระกาโตะออกมาปฏิเสธ กระทั่งทนกระแสสังคมไม่ไหว จำนนต่อหลักฐาน จบที่การสึก เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกาโตะ ซึ่งทางหลวงพี่กาโตะล่าสุดสึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นฆราวาส รับน้ำมนต์จากพระอุปัชฌาย์ก่อนเดินทางกลับ ภูมิลำเนา ส่วนใบตอง สาวที่มีสัมพันธ์กับกาโตะเปิดเผยว่า ตนไปถวายเพลกับอดีตพระ มีการเดินชมวัด ตนถามอดีตพระว่าจะติดต่อวัดต้องทำยังไง เลยมีการแลกไลน์ติดต่อกัน อดีตพระทักมาบ่อยๆ ชวนคุย พอคุยกันมากขึ้น ก็เปิดใจคุยกัน สุดท้ายนัดแนะไปเที่ยวพักผ่อนบนเขื่อน และเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ล่าสุด อดีตนักแสดงละครพื้นบ้านเอ๋ อัจฉราทองเทพ โพสต์ให้กำลังใจกาโตะจนถูกทัวร์ลง ระบุว่าพี่ให้กำลังใจนะ ยังชื่นชม ปลื้มในมุมดีๆ ของน้องนะครับ น้องเป็นคนเก่งกตัญญูเป็นผู้ให้ เป็นนักพัฒนา เป็นคนใฝ่รู้ ต่อสู้ชีวิต เป็นคนจิตใจดี มีเมตตา หลวงพี่กาโตะคือคนวัยเพียง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เอง ดิ้นรนถีบตัวเองมาได้ขนาดนี้ ถือว่าน่ายกย่องแล้ว ล่าสุดเอ๋ เปิดใจผ่านรายการทุบโต๊ะข่าวระบุว่า ตนรู้จักกับทิดกาโตะมาตั้งแต่เด็ก เคยได้เห็นความกตัญญูน่ารักของน้อง พอน้องมาเป็นพระก็ทำประโยชน์ให้กับวัด คอยช่วยวัดเสมอ ตนก็ได้มาเป็นแฟนคลับ โดยนิสัยเดิมของน้องเป็นคนน่ารัก และรักแม่มาก ยืนยันว่าน้องไม่ใช่ประเภทชายหนุ่ม นุ่มนิ่ม จนกระทั่งคุณแม่เสียชีวิต บวชหน้าไฟให้แม่ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะบวชนาน แต่หลวงพ่อรักษาการเจ้าอาวาสขอให้อยู่ต่อ ทำให้บวชมานานถึง สามพรรษา ส่วนประเด็นที่มีการเกี่ยวข้องกับสีกา ตอง ตนและชาวบ้านทราบข่าวยอมรับว่าเสียใจ อดีตพระกาโตะทำประโยชน์ให้กับวัดมากมาย บวชมาสามปี หาเงินให้วัดได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้าน ทั้งนี้เข้าใจว่าทิดอายุยังน้อย เจอสิ่งยั่วยุก็ต้องมีความอ่อนไหวไป เสียใจมากเช่นกันกับเรื่องที่เกิดขึ้น ตนให้ผู้ชายผิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายหญิงผิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผู้หญิงโตกว่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ